โอ้ Obby Leader เอาล่ะ map ที่นี่ผมได้ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็นิดหน่อยแหละ ซึ่ง map ชิ้นนี้มันก็จะเป็นประมาณ มันจะสุ่มให้เราเป็นแบบคนสร้างล็อบบี้อะไรประมาณนี้ ก็ดูจากในภาพนี่แหละ นี่คือเราแล้วเราก็แบบสร้าง obby แล้วก็วิ่งไปเรื่อยแล้วให้คนที่อยู่ข้างหลังนั้นจับเราให้ได้ ถ้าเขาจับเราไม่ได้ก็ เราก็จะชนะแบบง่ายดาย easy easy แต่ถ้าเขาจับเราได้เราก็จะแตกหนึ่งสวยพี่สวย ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเล่นเลยแล้วกัน ว้าวลุกเข้ามาแล้ว โอ้โห เริ่มเกมไปแล้วเหรอ โอ้โห อยู่นั่นนี่เอง โอ้อยู่ทางนี้นี่เอง ไป ผมไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมนั้นมีประสบการณ์การเล่นเกม Roblox มามากกว่า 50 ปี แค่กระโดดแค่นี้นี่ไม่คณามือผมหรอกครับ เฮ้ย what the fuck ทำไมเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยนั่นมีพลังเดินชมจันทร์เหรอ ช่างเป็นพลังที่แกร่งกล้าซะเหลือเกินแล้วจะไปหามันยังไงล่ะทีนี้เนี่ย โอ้ ชิบหายละ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เอา ชึบผมว่าไปหามันไม่ทันหรอก ดูจากสภาพแล้วมันก็จะตัวแตกสลายไป ไม่มีใครแตะต้องหัวหน้าได้ ผู้นำชนะ ว้าว คุณผู้ชมเห็นขวาล่างนี้ไหมครับ มันคือเปอร์เซ็นต์ในการเป็นแบบผู้นำอะไรประมาณนี้เนี่ย อย่างเช่นคนนี้ก็เป็นไปละ เนี่ยก็ของผมอยู่ที่ 0%นะ ซึ่งการชนะแต่ละรอบนั้นก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มามากน้อยแตกต่างกันนะ โอเคเพื่อนไปหมดแล้ว โอ้โห กูจะไปยังไงแล้วทางตรงนั้นน่ะ ไอชินี่ตกอีกแล้ว ฮึบปึ๊บชึบไปละ ประเด็นคือกูจะไปตรงนี้ยังไงครับ เฮ้ยเพื่อนแสดงหน่อย โอ้โห กูตกลงไปตาย ดูด่านที่แม่งสร้างสิ ดู แล้วกูจะไปยังโอ้มีคนไปแล้ว เวลา 20 วิเราต้องรีบไปดูความรวดเร็ว speedrun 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 ฮึบฮึบ speedrun ฮึบ เออ ตรงนี้เหมือนจะขึ้นได้ โอ้ ช่างแม่งเถอะยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาหมดก่อนนะ อู้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา 10% ว้าวที่เหลือก็รอรอบถัดไปโอ้มาแล้ว โอ้สร้างมันง่ายๆกันนะ ฮะ เดินชมจันทร์โอ้โห เชี่ย มึงหลุดมาจากวันพีซหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคแม่จะเป็นเวทมนต์หรือกูตาฝาดหรือเชี่ยสักอย่างนี่แหละ ไปไป let's go คลิปตรงนี้สามารถกระโดดไปได้ไหมมาไม่เสี่ยงดีกว่า มาเราจะไม่เสี่ยงกันนะครับ อุ้ยเดินดีๆหน่อยครับพี่ ชึบชึบปึ๊บเนี่ยเรียกว่า trick ขั้นเทพนะ ซึ่งผมว่าใครๆก็ทำได้อะทำไมพวก you ไม่ไป อ๋อ กูพอจะรู้ละ แล้วมันอยู่ไหนละทีนี้ อ๋อ อยู่นั่น อือหือตกลงไปตายอย่างน่าสงสาร โอ้โห เปอร์เซ็นต์เหลือ9ละ เหลือเวลาแค่ประมาณ10กว่าวิแล้ว แล้วไอ้เช่นมันไปตรงนั้นยังไงวะ มาตรงนี้อ้อมมาทางนี้ ตรงนั้นคือมันกว้างเกินไปที่จะกระโดดไปได้อะ อู้แต่ไม่เป็นไรโอกาสเพิ่มมาเป็น 13% หวังว่าฉันจะได้เป็นนะ ได้โปรดพีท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 ได้โปรดเถอะ ใครเป็นวะ อู้ เข้าไปตรงนั้นแล้ว จึงตามเข้าไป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 เราจะให้เขาไปก่อนนะ เพราะว่าถ้ากระโดดตามเข้าไปตัวเขามันจะบังแล้วจะไม่เห็นทาง แล้วมันก็จะไปยากขึ้นนะ อุ้ยมีคนตกลงไปตายละ เฮ้ย กูฆ่าตัวตายดีกว่าวะแม่งกลับมาจุดเกิด เนี่ยเขาเรียกว่า IQ กำลังจะพูดเลย IQ 200แม่งกูตายแล้วไอ้เชี่ยนั่นมันอยู่ไหนวะ ฮะ มันอยู่ตรงนั้น โอ้โห คนจับมันรัวๆเลย ว้าว กูสามารถมาตรงนี้ได้ หมายความว่าจังได โอ้ โน รู้งี้น่าจะรอแบบให้มันวนมาตรงนี้หน่อยนะ เพราะว่าคนนี้ดูเหมือนเขาจะเล่นไม่เป็นนะ เพราะเขาวนมาที่จุดเกิดหลายรอบมากเลย ประมาณ3รอบได้ โอ้ ใครเป็นโอ้เข้าไปนั่นแล้ว โอ้ คนนี้น่าจะ ดูจากสภาพน่าจะ เล่น Roblox มามากถึง8ล้านปีนะ เราจะต้องไปหยุดเขา เกมเชี่ยนี่สามารถทำให้คุณหัวอุ่นได้นะ เพราะว่าถ้าคนที่สร้าง คนที่เป็นไอเชี่ยนั่นอยู่นั่นนะ ถ้ามันสร้างเป็นนะถ้ามันสร้าง obby เป็นมันก็จะ ทำให้เราแบบยากชิบหายเลยล่ะ ปึ๊บอุ้ยเชี่ยแม่งอยู่ไหนวะ โอ้แม่งอยู่นั่น ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันดูจากสภาพ เฮ้ย โกโจ โอ้มาอยู่นี่ได้ยังไงครับพี่ โกโจครับ เฮ้ย กูเป็นว่ะ <laughs> มา มามามา ชืบชืบไปแตะแตะแตะ ชืบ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 เราจะสร้างมันยากๆหน่อยนะ ชืบชืบไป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  ชืบชืบ รู้สึก ปลาบปลื้มและดีใจจุงเบย ชืบโอ้ลืมไปนี่มันอันนี้นี่หว่า ไปไปโอ้โหเขากำลังจะมาเซกหยอกผมแล้วครับ เซกหยอกแล้วปึ๊บปึ๊บกดลงไปปึ๊บปึ๊บกดลงไป ปึ๊บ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  ปึ๊บ อุ้ยหยุดนิ่งแล้ว โอ้ไม่นะเขาจับผมได้แล้ว โอ้โอ้โนโกโจ โกโจตกลงไปละ โอ้ไม่ no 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 สองคนแล้ว สองคนแล้วสองคนแล้ว มีคนจับผมได้สองคนแล้ว โอ้ ตัวระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ เออ ผมลืมบอกไปเลยว่าในเกมนี้มันมีร้านค้าด้วย เนี่ยคือร้านค้าเราสามารถซื้อแบบสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะ มีคนเป็นแล้วว่ะทำไมเขาไม่ขยับวะ เฮ้เฮ้เฮ้ขยับหน่อย โอเคเขาขยับไปแล้ว ไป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 โอ้ กูเดินดีๆไม่เป็นเหรอวะเนี่ย เอาทำไมเขากลับมาที่เดิมอะ What the fuck ชึบชึบไปละ พี่กลับมาที่เดิมทำไม โอ้ เฮ้ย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 ตรงนี้ลงไปได้ฮึบเตรียมตัวพบกับการจับแบบ easy easy คือเขาวนกลับมาที่เดิมอ่ะ คือมันก็ง่ายๆอ่ะ มันง่ายมากเลยนะ น่ะเห็นไหมเขาโดนจับละ อีกสักพักผมก็จะไปจับเขาแล้ว ทำไมกูจับไม่ได้ เออขี้จับได้ละ โอ้ เพื่อนหมดสิทธิ์นะ ไอเชียนี่ก็ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อัดมาได้สักประมาณ 25 นาทีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะตัดเหลือสักเท่าไหร่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย